หรือเปล่า
คนกระเตงมาแต่ว่าแมวนั่งรถ
ชิงชิงวิ่งลงมา เขาบอกว่าชิงชิงวิ่งลงบันไดเลื่อนมา
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ตอนนี้ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
มันดื้อกันอย่างนี้เนี่ย ที่ไม่กลับที่อยู่กันครบด้วย
ก็ดื้อเหมือนพี่ฟ้านั่นแหละค่ะดื้อเหมือนเมย์เลย
อยู่กันครบด้วยประเด็นอ่ะ
เออ ร้องเลย
เปล่าเพราะว่าลูกบอกว่าเลิกวิ่งได้แล้ว
ชิงชิงปกป้องค่ะ
กดสอบ
แมว
แล้วรถแล้วรถมันอยู่ตรงไหนเอ่ย รถเรียน
หัวบล็อกเลยอ่ะ
ป้า
เหนื่อยไหมไม่ใช่ไม่ใช่พี่ฟ้านะพวกเราอะ
คนกลับบ้านดีๆนะ
อะไรอะส้มหมอ
รู้เปล่า
ใช่กินไหม
ส้มอะไรอะ
ค่ะ
ไว้เจ้าหรอ
ยัง
ดีนะ ไม่ดื้อไม่ซนนะ
เหนื่อยไหม
ไม่
ไม่เหลือ
วันนี้ไม่
ไม่เหนื่อยวันนี้ไม่เหนื่อย
เลยอ่ะ
สวยทุกวัน ถูกใจพี่ฟ้านะ
แต่อยาก
อยากถูกหวยด้วย
ไม่เฉียดเลย
นี่เฉียดศูนย์สองเอาศูนย์เก้า
พระเจ้าไม่อยากให้เราได้รวยทางลัดเลย
อยากให้เราทำงาน
อยากให้ทำงาน
นี่คิดเลยนะวันนี้ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งคือลาออก
เลยไม่ถูกตลอดไปแล้ว
วีนแล้วก็กลับบ้าน แต่ว่าไม่ถูกก็ทำงานเหมือนเดิม
พรุ่งนี้มากันกี่โมงคะ
พี่ฟ้ามากี่โมงก่อนคะพรุ่งนี้พี่ฟ้า
น่าจะประมาณช่วงบ่าย
ใช่ เสื้อหายไปละนุ่มเอาเสื้อไปละ
บ่ายสี่ บ่ายสี่บ่ายห้า บ่ายไหน บ่ายห้าโมง
ๆประมาณบ่ายโมงบ่ายสองประมาณเนี้ย
ไปไหน
ไปไหน
พี่พี่ฟ้าคะพี่ฟ้า happy birthday ปารีหน่อยได้ไหมเชอรี่อะค่ะเขา
นี่หรอ
เออเอา
Happy birthday นะคะเกิดวันเดียวกับพี่หมีเลย สุขภาพร่างกายแข็ง
สรุปได้เค้กไหม
รวย
ให้ไปละ
โอเค
เป็นหมามีที่น่ารักแบบนี้เป็นนาน
หมาหมีไม่ใช่หน้าหมาหมี ฟ้า
ไปข้างหลัง ตกใจอิงเหรอ เออ พี่ฟ้าจะไปไหนคะ อุ้ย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 โอ้โห โดนแน่ ล้ม
กลับบ้านกันดีๆนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ เพลียมากวันนี้ แบบไม่มี energy ใดๆเลย
พูดไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่แน่ใจครับ
ตอนเนี้ย
หลายชั่วโมง
ไปเรื่อยไปเปื่อย
เนี่ยพี่ฟ้าแฟน จริงชิงชิงจะล่วงแล้วตะเกีย
ไม่ถูกหวย แต่พี่ถูกนะ
อ๋อจะแจกบัตรยังไงดี สามคนสักสามใบ แจกไงดีวะ
ไม่รู้เหมือนกันอะคิดไม่ออกเลย
ทุกคนอย่าไปเถียงกัน
พวกเราก็กลับไปนอนกันนะเปล่ากลับไปพักผ่อนกันนะทุกคน เราก็ดูไม่ไหวแล้วเหมือนกันแต่ละคน
กลับหลับแต่กลับมาได้
ได้อยู่พี่ฟ้า
เราเพิ่งตื่นกันกี่โมงวันเนี้ย
เดี๋ยวรอพี่ฟ้า
วาลาบีไม่แต่ว่าวา
เดี๋ยวรอพี่ฟ้า
ลาบี
เลือกกติกาก่อนนะคะเดี๋ยวบ้านแจ้ง
สองพันสี่ไม่วาลีพูดไปเลย
มีสองคนก็ยังไม่พอเหรอ นับถอยหลังนับถอยหลังอีกแค่ประมาณ เอ่อ ห้า วันนี้วันที่หนึ่งป่ะคะ ไปถึงไฟแมว อะไร สิบหกวัน สิบหกวันแล้ว อย่าลืมไปหาชมหาเงินกันนะท้อง กลับบ้านกันดีๆด้วยนะคะทุกคน safe safe กันนะ แล้วก็ออกไปข้างนอกใส่แมสด้วยเนาะฝุ่นเยอะมาก
พี่ฟ้าใส่ด้วยนะพี่ฟ้าใส่ด้วยนะ ไม่หนูเป็นห่วงไม่อยากเป็นแฟนแต่แค่อยากเป็นห่วง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเลย
ใช่กลับไปพักผ่อนกันได้แล้วนะ
สวัสดีครับก่อนเลย
แห้งมากแม่
ปกตินะ
เขาไม่ใช่แบบนี้แล้วฮะ
หลายแก้วหลายแก้ว
ต้องใส่ต้องใส่แมส
ไม่ไม่
พรุ่งนี้จะแป้นกันไหมเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่เหลือค่ะ
พรุ่งนี้จะเป็นเพลงสมาคม
คนรักอิงฟ้า
จุดจุดไว้ดีกว่า
ใบหน่อยได้ไหมพี่ฟ้าเพลง ใบหน่อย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 เพลงอะไรพวกนี้
ร้องได้อยู่แล้วโดยเฉพาะ เราเรา
เดี๋ยวนี้ทางนี้อ่าลืมรูดซิปเหรอลืมซิป
ยังอยากร้อง แต่ว่าเดี๋ยวแบบว่าน้องน่าทนปะ
พี่ฟ้าร้องประมาณกี่เพลงอ่ะหนูอยากรู้แค่นั้นแหละไม่อยากรู้ว่า
อ้วนมาก
ประมาณประมาณประมาณกี่เพลงเออใช่
เหมือนแมวอ้วน
สี่ประมาณสี่ โอเครู้เรื่อง
สี่เลยเหรอ
สี่สี่ แล้วมีเพลงกับชาลอตไหมร้องกับชาลอตมีไหมคะ
ฮะฮะ
แล้วมีเพลงมีเพลงคู่กับชาลอตไหมคะ ไม่ได้ยินอ่ะ
เรามันเป็นแมวอ้วนไงตาเป็นอย่างเงี้ยแหละ
จริงที่สามยอด
มีเพลงคู่ไหมคะมีเพลง
มี
มีเพลงคู่ไหมคะ
การไข่แมวอ่ะมันมีนิทรรศการไข่แมว
คู่เบิร์ด
จริงพี่ฟ้าต้อง
คู่กับบอส
ไม่แบบจับไข่
ใช่ใช่มันจะมีให้ระบายสีเป็น paint สี
ให้จับไข่แมวเหรอ
เป็นนิทรรศการ ใช่
พี่ฟ้าชอบ
เหมาะกับพี่ฟ้ามาก
อุ้ย
เหมือนเลี้ยงแคทเลย
ทำอะไร
จะเลี้ยงจริงๆนะขอเลี้ยง น้องตัวหนึ่งได้ไหม
แล้วแต่
น้องอะไร
น้องอะไร
เลี้ยงแคทอะ
โอ้เอาจริง
ไม่เอาแต่มันแต่มันอยู่น่ากลัวมากอ่ะพี่ฟ้า
พี่ฟ้าจะเลี้ยงเหรอคะ
วันนั้น
มันคุ้มครอง
นี่พี่ฟ้า
เฮ้ยแต่
มันไม่เป็นสัตว์คุ้มครอง
ไม่แต่พี่ฟ้าแต่ว่ามันมันไม่น่ารักนะ
พี่ฟ้าแต่ว่ามันมันชอบวิ่ง
ไม่แต่ว่าบีมันไม่น่ารัก
ใจเย็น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 เรา
เอ้ย ไม่แต่ว่ามันแบบ มันเป็นสัตว์คุ้มครองหรือเปล่ามันมันมันต้องมีใบอนุญาตหรือเปล่ามันต้องมีสัตว์มันต้องมีใบอนุญาตไง
มันน่าจะ
ถามเขาแล้วเขาก็บอกว่ามันเลี้ยงได้มันไม่ใช่สัตว์
อยากให้พี่ฟ้าเลี้ยงจระเข้
แต่ว่าแต่ว่าหนูอยากให้พี่ฟ้าเลี้ยงหนู
ตัวนี้ก็พอ
เอาหนูไปด้วย
เลี้ยงหนูได้ไหม เลี้ยงหนูได้ไหม
หนูหลายตัวสิ
เอ้ยจักรู
อุ้ยพอมาดูงี้มันดูไม่เป็นไข่แมวอ่ะ หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
แต่
ไปดูหน้างานน่ะ
อยากไปลกลกลก
นาฬิกาตายไม่ได้ตายหรอก
วันนี้ไม่มีแหวนหรอ ไม่มีแหวนเหรอวันนี้
แบบไอเนี่ย ไม่ใช่มันไม่ใช่ถ่านไอ้นี่
ต้องเขย่าตลอดเวลา หรือใส่บ่อยๆ
มันเดินอยู่แต่เวลามันไม่ตรง พี่เกียจปรับ เพราะว่านาฬิกามันตายไปแล้ว
เออแต่ใจคนยังไม่ตายนะ
อะไรนะ คิดถึงเหมือนกัน
พี่ฟ้ากดบลูทูธหน่อยได้ไหมคะ บายบายใครอ่ะ เอ้ยชาโรดไงไอ้รถไอ้นวยรถไอ้นวย
ชาลอตยังอยู่
ใช่ นี่รถไอ้นวย
ไม่ชาเหมือนขับรถมา
ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายกับบ๊ายบาย
บายบาย
พี่ฟ้าขอแก้มฉีดหน่อย พี่ฟ้า ไม่ได้เรียกอะไรเฉยๆ ว่าขวัญไม่ปกติ
ไม่มีหูแต่หนูมีใจนะ
อาจารย์กลับรถดีๆนะ เดี๋ยวไปฝากอาจารย์กัน
คิดถึงอิงอิงนะ
บ๊ายบายค่ะพี่ฟ้า
บ๊ายบาย